ตึงจัด
อยากกินอ่ะอยากกินอ่ะ
มาต่อ อี พี สองกันจ้า ว้าว มาอีกจุดนี้คือแบบว่า ว้าวมาก จุดนี้หน้าตึกแดงเนาะ หน้าตึกแดงปะ พาเดินชมบรรยากาศแบบว่า อุ้ยนู่น สองร้อยทั้งร้าน <laughs> นู่น
หืม
ไปดูสิ่ง
เอ ง
ที่น่าสนใจ ว้าว เยอะสุด โอ้ปะ เราจะไปดูไหมสองร้อยอ่ะ ขายดีมาก โห ว้าวมาก นักท่องเที่ยวแน่นจัด ซอยนี้ตัวตึงเลยจ้า ป๊าด ซอยนี้เป็นซอยหน้าตึกแดงกันเนาะ คึกคักมากๆเลย บ่ค่อยมาซอยนี้ อืม ซอยสามเจ็ด ป๊าด อดใจบ่ไหวอดใจบ่ไหว อดใจบ่ไหว <laughs> ป๊าด อยากมีเงินหลายๆเด้ มาเมานี่ โอ้ ตึงจัดซอยนี้ ตึงจัดซอยนี้ป๊าด ขายเสื้อผ้าปานว่าแจกฟรีเลย โอ้ ป๊าดโธ่ ร้านใดก็มีแต่แน่นๆมากๆเลย อันนี้เพิ่นขายนะบ่ได้แจกฟรีนะทุกคน ป๊าด โอ้ย คนเข้าคนออกวันนี้แบบว่า อันนี้เป็นทางเข้าเนาะ คนกำลังหลั่งไหลมา เยอะมาก ว้าว ถ้ายังคืนเพิ่นอาจจะเปิดไฟกันเนาะ พายางถนน อันนี้ถนนคนเดินของแท้ ตึงจัด โอ้ เยอะมาก ว้าว การท่องเที่ยว ถ้าทุกคนสังเกตแบบว่าคนไทยก็หลายเนาะ บ่ว่าแต่ต่างชาติเลย เพิ่นมักมาย่าง เยอะมาก โอ้ย นี่ไง ตอนนั้นหกสิบบาทนะ นัด บ่แพงเนาะ เฉพาะคนจนเพิ่นจั่งมาเที่ยวหลาย สุดจัด เนี่ยรองเท้า หรือใส่แบบนั้นก็ได้ไหม ทำงานอะ ไปใส่ผ้าใบ สรุปเขามาผิดโซนมานี่ ถ้าต้องย่างกลับอีก อ๋อ ย่างกลับปะ ย่างกลับไปหุ่นปะ คือเขาตึกแดงปะ ถ้าไปตึกแดงก็ไปอีกอันนั้นหนึ่งได้นี่ อ๋อ วันนี้โซนจอดรถ นี่จะเป็นทางเขาทางออกอีกฝั่งหนึ่งนะ จะเป็นโซนจอดรถ ไปทางใดดี ถนนการท่องเที่ยวจริงๆ อยู่จุดนี้นะ จะเป็นร้านขายจานนะ อันนี้เป็นทางเชื่อมกับตึกแดงนะ สำหรับคนที่จะไปเที่ยวนะคะ คือออกฝั่งนี้ได้เลย เขาจะยัง ไปอีกฝั่งหนึ่ง ป๊าด คนจะเป็นคนเนาะ หลายหลาย อันนี้แม่นรถบริการของเพิ่นเนาะทางสวนแม่นบ่ ถ้า คล้ายๆสมมุตินักท่องเที่ยวสนใจเพิ่นอาจจะมีให้เช่าเนาะ น้องก็บ่แน่ใจ แป๊บหนึ่ง โอ้ย อ๋อมาโซนนี้คล้ายๆว่ะ เป็นร้านขายเครื่อง เครื่องหยังเพิ่นเอิ้นหยังนะ อ่าพวกอิหยังชุดชุดหวายเนาะ
อืม
แม่นบ่
แม่นแม่น
มาอีกโซนหนึ่ง โซนนี้จะเป็นวุ้นครกอีกแล้ว ไป ป๊าด แต่งามๆร้านอาหาร อ๋อทุกคนเบิ่ง น่าจะเป็นบูธโค้กนะวันนี้นะ คนหลายอีหลีเนาะทั้งกินทั้งเที่ยวทั้งแบบว่าของใช้ของช็อป ครบสุดไปไหม ถ้วยเท่าไหร่ห้าสิบป่ะ
ร้อย
แน่ๆ เอ๊
เอ็มร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปกินอยู่เยาวราชบัดยามอันนั้นก่อน เงินเดือนออกก่อน อู้ย ขอสอนคน เยอะมาก
ใส่เราจะอีมา
ว้าว โอ้ เยอะมาก โอ้ อันนี้เมืองท่องเที่ยวของจริงแน่นมาก อ๋อ มื้อนี้คลิปนี้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องกันเนาะจ้ะเนาะ อู้ย เมืองไทยสุดจัด นักท่องเที่ยวแน่นมาก เพิ่นนิยมกันมาแบบว่าโอ้โฮ วันนี้ภาพล่าสุดนะคะภาพบรรยากาศแบบว่าไม่ได้ตัดต่อนะเด้อแบบ แน่นมากมีแต่นักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยเข้ามาไทยป๊าด ว้าวมากว้าวมาก โซนนี้จะเป็นโซนกินเนาะของกินแล้วก็ พวกกับข้าวพวกอันนี้นะ จะเป็นมาโซนนี้เลย
เนี่ยเนี่ยบอกมาจอด เออ ถ้าเขาถ้าเขาซื้อแรกเลยผมอยาก ไหลเลย
โอ้ยคน มหาศาลเลยถนนคนเดินเส้นนี้ เยอะมาก เส้นนี้จะเชื่อมกับอ่าเมกจตุจักรเนาะแล้วก็เป็นอ่าทางเชื่อมกับตึกแดง คนจะหลายเป็นพิเศษเลย เยอะมาก